ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Play Free โต๊ดกันเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคนโดยในวันนี้ครับทุกคนเราจะมาแกล้งเฟอร์ซี่ตองหรือพี่ตองกันอีกแล้วนะครับผมโดยในวันนี้ทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็นนี่ทุกคนผมเปิดโมเดลให้ดูครับนี่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับน้องหมูเด้งนะครับแต่นี่จะเป็นน้องหมูเด้งร่างแบบร่างปีศาจนั่นเองนะครับทุกคนนี่ทุกคนตัวสีแดงเลยอารมณ์แบบนี่ไม่ใช่หมูเด้งทาสีนะครับทุกคนมันเป็นแบบร่างปีศาจเนาะก็เดี๋ยวนี้เราจะมาแกล้งพี่ตองกันแล้วกันนะครับทุกคนโดยเป็นร่างนี้เลยทุกคนเป็นร่างปีศาจนะครับก็จะมีความโหดร้ายกว่าหมูเด้งปกติแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงกันทุกคนกดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมอยากให้ผมแกล้งหรือว่าแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะด้วยกัน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ค่ะ แล้ววันนี้ตองจะเอาชีวิต
<laughs> ทำไมรู้สึกตลกตอนเปิดคลิป
รอด 24 ชั่วโมงครั้งที่ร้อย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 ล้าน
ครั้งที่100 ล้านเลยเหรอ
ถึงไม่ถึงก็ไม่รู้ แต่ว่าต้องถึงแน่นอนนะคะ เพราะว่า
อ๋อถึงแน่นอน
เราจะเอาชีวิตรอดกัน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน
เนี่ยเล่นจนกว่าจะเล่นไมค์ครับเก่งเลยเอาชีวิตรอดจนกว่าจะเอาชีวิตรอดเก่งนะครับ
ป่านะทุกคน แล้วข้างๆเราก็จะมีแม่น้ำ เราอาจจะคาบดาบแล้วเราไปตีปลานะ ไปฆ่าปลาไม่ใช่ไปตีปลา
ตีปลาทำไม
นั่นเป็นอาหารของเราในค่ำคืนนี้นะครับทุกคน นี่พอดีเลยตรงนี้แม่น้ำไม่รู้จะมีปลาไหมขอดูก่อน มันจะอาจจะมีก็ได้ทุกคนต้องขอคาบของ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอัป
นี่ทุกคนผมก็ได้
เกรดอุปกรณ์ไปเรื่อยๆนะทุกคน
เตรียมอุปกรณ์นะครับสำหรับ หมูเด้งตัวนี้ซึ่งจะเกี่ยวกับไฟหมดเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยว มีหินไหมอะ หินอยู่ข้างล่าง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะเปิดเทอมแล้วนะครับทุกคนอาจจะลงได้
แล้วเราก็คาบของนี่เราเอา เอ้า แล้วเราเอาสติ๊ก
ไม่ถี่อย่างนี้นะครับ
มาโคตรจะเยอะเลย
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
จนไม้เรา ไม่พอนี่เราบ้าไปแล้วทุกคน
เฮ้ยอะไรบ้าๆอีกแล้ว
นี่นะตรงนี้มีสัตว์ด้วยทุกคน
เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็น
ข้างๆอ่ะ ข้างๆภูเขาลูกที่ตองอยู่อ่ะ
หมูเด้งปกติก่อนแล้วกันนี่ผมมีเวอร์ชันปกติก่อนเราจะให้ตองเห็นเวอร์ชันปกติก่อนนะครับนี่
มันจะมีสัตว์อยู่นะ มีแบบ ตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้ตัวอะไร อันนั้นคือตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้ที่ตองเห็น
เรายืนอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็เราจะเล่นขี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวค่อยเดินไปดู แล้วก็ขอขวานหนึ่งอัน
จะเล่นอุจจาระเหมือนเดิม
อะไรอ่ะ ทำไมเราคราฟช้าขนาดนี้อ่ะ เอาคราฟขวานแล้วแต่ไม่ได้หยิบขวานออกมานะทุกคน เกินอีก
นี่เราไปสายตูดตรงนี้
นี่ไง ไปที่ต้องเห็นตัวอะไรไม่รู้
อ้าว ไม่เห็นโอ้ย
มันคือกระทิงหรือเปล่า
ยืนที่เดิมก็ดีอยู่แล้ว
มันคือ
โอ้ย
เนี่ยอันเนี้ยมันคือตัวอะไรกระทิงเหรอ
ต้องวิ่งตามอีกต้องวิ่งตามอีก
มันคือตัวอะไรเนี่ยเสียงหญ้า
ไม่เห็นเฉยเฮ้ยผมอยู่ตรงนี้นะเว้ย
หมี
<laughs> ลูกวัวแบบหมีเฉย
นี่มันคือตัวอะไร
<laughs> โอ้ยว่าจะไม่เห็น
เอ้ย มันมี เอ้ย ขอโทษ จะตีหญ้านะเมื่อกี้แต่เราไปตีโดนหมีอ่ะ
เอา สงสัยไม่เห็นน้องหมูเด้งตัวนี้ทุกคนแล้วเราเป็นร่างปีศาจดีไหม
เราไม่ได้ตั้งใจจะทำมันนะทุกคน เราไม่ได้ตั้งใจจะทำมันจริงๆ
เราเป็นร่างปีศาจดีกว่าครับ
เราต้องลงไปข้างล่าง
ในเมื่อมองไม่เห็น
ขุดเอาหินก่อน
เฮ้ยลงมาข้างล่างแล้วว่ะ
นี่
เดี๋ยวขี้ลง
หนึ่ง อ้าว 2เฮ้ยทำไมมีขี้3 4เอ้ยทำไมมีขี้อ่ะเอ้าตัวอะไรแดงๆอ่ะทุกคนเราจะขุดขึ้นไปนะมันคือตัวอะไรแดง
เราจะหนีเราจะหนีเราจะหนี
ๆไม่รู้มันตัวอะไร
เราจะหนี
แล้วมันมาขี้ใส่หลุมนี่มันไม่ใช่หลุมขี้นะเว้ยจะมาขี้แบบนี้ไม่ได้นะไหนไปไหนเอ้า
เฮ้ยสายตูดอยู่เห็น
ไม่มันไม่ใช่ตัวนี้นะเมื่อกี้เห็นตัวสีเอ้ยนั่นไง
หรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
นั่นไงนั่นไงตัวอะไรสีแดงๆนี่นี่เอ้ยเฮ้ยหมูเด้งเหรอหมูเด้งร่างอะไรเนี่ยทำไมสีแดงโอ้ยทุกคนมันเป็นหมูเด้งสีแดงนะเราจะว่ายน้ำตามมันโอ้โหแล้วตูดมันดินี่เมื่อกี้แกจะมาขี้เอามาสายตูดใส่เราอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงหมูเด้งทุกค่นผมได้ทำการหาเสียงหมูเด้งมา
นี รอบก่อนก็เป็นหมูเด้งมานะอันนี้จะชื่อหมูอะไรดี อ้าว อะไร อ๋อไปดูในหมูเด้งกันเยอะๆนะเป็นคนพากย์เสียงกันด้วยเหรอหมูเด้ง
ผมเอามาจาก TikTok ครับทุกคน
หมูเด้งมันนี่ดีหมูเด้งเฮ้ยเฮ้ยทุกคนหมูเด้งมันเป็นไรอะ
<laughs>
ฮะ หมูเด้งปล่อยลำแสงปล่อยเลเซอร์
มันได้เปิดรับแสง
ปล่อยเลเซอร์หมูเด้งมันคือไม่ใช่หมูเด้งนะมันน่าจะเป็นหมูเด้งร่างปีศาจนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดมาแล้วมันโอ๊ยโอ๊ยเราต้องหนีมันนะทุกคนเราจะไปเป็นมิตรกับมันไม่ได้เอาดูดิมันปล่อยเลเซอร์ใส่เราอะ
โอ้ยหมูเด้งพลังอย่างเยอะ
ไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดไม่รู้จะกินเห็ดได้ไหม
บอกเลยนะครับหมูเด้งตัวนี้พลังเยอะมาก
ไอหมูเด้งนี่มันหมูเด้งอะไรเนี่ยไหนมันตามมามันตามมาหมูเด้งอย่ามาอยู่ใกล้กันเลยมันเราต้องเรียกมันว่าอะไรเดียวเราจะเรียกมันหมูเด้งไม่ได้อะเพราะมันไม่ใช่หมูเด้งอ้ายนี่มันวางลาวาโอ้ยอย่างนี้ก็ตายดิ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมของใหม่ก่อนนะครับ
24 ชั่วโมงของฉัน 24ชั่วโมงของฉัน
เผื่อมีอะไรให้แก้มากกว่านี้โอ้ยนี่คือ mod ใหม่
จะรอดไหม ปลาก็ไม่มี เฮ้ยอย่ามานะหมูเด้งหมูเด้งบ้าเนี่ยมันเป็นหมูเด้งปีศาจนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ตามมันมาแล้วมันไม่ตามเรามาแล้วแต่ว่าเรา
mod นี้มีอะไรบ้างเนี่ย ผมใช้ไม่เป็นวะทุกคนไอ้ mod อันเนี้ย ใครมี mod แนะนำก็แบบ
อยากได้
ส่งกันมาได้นะครับเผื่อผมเอามาแกล้งพี่ตองนะ
ดาบ เราจะไปตีปลากันเถอะทุกคนเดี๋ยวเขาเก็บของ
หมูเด้งตัวนี้ warp ได้ดีไหม
นี่เราเก็บขี้มันทำไมเราขี้มันทิ้งนะเราไม่เอาขี้มัน
มันมี item สำหรับ warp ได้อยู่นะ teleport อันนี้คืออ๋อนี่ไง
ตอนนี้เราจะตายนะ
teleport ได้นะครับ
เราจะตายเราต้องไปเอาเนื้อ
นี่ หมูเด้งเป็น Enderman เลย
ไปเอาเนื้อของสัตว์ข้างบนนะเราต้องกินดิบไปก่อนนะเพราะตอนนี้เรายังไม่มีเตาเผาเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นหมูเด้งวาบวาบไหมเมื่อกี้
อุ้ย โอ้
หมูเด้งมันวิ่งไวอะ
ด้วยความมัน warp แบบ warp ได้ไกลมาก
เฮ้ย
นึกว่า Enderman
เอ้ยหมูเด้งอย่านะ
โอ้ย warp ไกลมากครับ
อย่าเอ้ยอย่ามายุ่งกับเราเลย
warp ไกลมากนะครับเหมือนมันจะสุ่ม warp ด้วย
นี่มันมาอีกแล้วทุกคนเอ้ยอย่าหมูเด้งถือดาบถือดาบ
โอ้ยหมูเด้ง warp ไปหมดเลย warp ไปทั่วเลย
เฮ้ยหมูเด้งมันวาบอะหมูเด้งหมูเด้งอย่าอุ้ยมีเสียงเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย
หมูเด้งฆ่าหมดหมูเด้งไม่สน
อย่า
หมูเด้งฆ่าหมด
เฮ้ยมันทำอะไรโอ้โหทุกคนดูมันทำดิหมูเด้งออกไป
เอ้ ยจะฆ่าหมูเด้งเหรอจะฆ่าหมูเด้งเหรอ
นี่ถ้าตายมันจะอ้า
โอ้โหพลังโคตรโหดโอ้
เอ้ย
my god
ต้องตายอ่ะ
โอ้โหทุกคนนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห
นี่มันไม่ครบ24ชั่วโมงอีกแล้ว
โอ้โหทุกคนดูดิ
เกลียดแกจริงหมูเด้งแกมันทำภารกิจของฉันพังเนี่ยไอ้ซอมบี้ก็โผล่มา
โอ้ my god
นี่นี่
เราปิดซอมบี้ก่อนดีไหมอ๋อตายป่ะเนี่ย
ตายอีกแล้ว
เดี๋ยวเราปิดซอมบี้ก่อนดีกว่านะครับ
เอาของเราไม่ตกด้วยทำไมของเราไม่ตก
เราจะได้ แกล้งพี่ตองได้อย่างแบบว่า
เดี๋ยวมันมีไอ้ซอมบี้ถือปืน
สะดวกสบาย
ฉันเกลียดมันอะนี่เรามาจากตรงนี้นะ
นี่ตองอยู่นี่นะครับ
ตอนนี้มันกลางคืนแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
ถ้าตองเจอนี้เดี๋ยวผมจะดักรออยู่ข้างบน
มี ไม้
ผมจะดักรออยู่ตรงนี้
เราจะไปตัดไม้เพิ่มอะเราจะเอาโต๊ะครับอุ้ยนี่มีวัวนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาวัวไปย่างกัน
เห็นไหมเนี่ย
อ้าววัววิ่งหนี
อ๋อเห็นอยู่นะแต่ไม่รู้จะเข้ามาหรือเปล่า
ตาย ตายเดี๋ยวเราเอาเนื้อวัวไปย่างกันนะ
โดนขี้ออกจากหน้าต่าง
เก็บอุ้ยตรงนี้มีบ้านด้วยมีปราสาทเดี๋ยวเราจะพักอยู่ที่นี่เลยนะทุกคน
<laughs> โอเคบ้านอยู่ที่นี่
เป็นที่รอดของเราในคืนนี้
บ้านอยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวได้เจอครับ
เฮ้ยแกจะวิ่งหนีไปไหนว่าแกก็ต้องตายอยู่ดี
เดี๋ยวได้เจอแบบหมูเด้งแน่นอนนะครับผม
บ่อลาวามีขี้หมูเด้งอีกแล้วเหรอเราหนีไม่พ้นมันอีกแล้วเหรอทุกคน เราขอปิดบ่อลาวานี้ทิ้งนะไม่งั้นเราต้องโดนไฟไหม้แน่นอนเราค่อยเข้าไปข้างบนแล้วโอ๊ยมันมา
เราจะแอบยิงเราจะแอบยิงเราจะแอบยิง
ทุกคนเห็นหมูเด้งใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเอาโคก่อนนะ
<laughs> เราจะแอบยิงเราจะลักพาตัวตองแล้วกันนะครับทุกคนเรามีมอดแบบว่ายก
เรา จะขึ้นไป
อยู่
นี่มันเป็นบ้านของมันเหรอเราเข้ามาอยู่ในบ้านเฮ้ยไอหมูเด้งหมูเด้ง
<laughs>
หมูเด้งไปแล้วสายตูดอีกแล้วทุกคน ดูมันสายตูดดินี่
แต่หมูเด้งจะเล่นน้ำนะ
แล้วก็ตีเขาให้เลย
เดี๋ยวหมูเด้งจะเล่นน้ำ
เออนี่มันเป็นอะไรอ้าวหมูเด้งเล่นน้ำเล่นไฟ
หมูเด้งเล่นน้ำเอ้า
บ้าไปแล้วหมูเด้ง ทำไมมันเล่นไฟอะทุกคนมันไม่มันเอ้ยหมูเด้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไม่ลงไม่ลงหมูเด้งไม่ลงลาวานะไม่เอานะ
มาเล่นน้ำด้วยกันหน่อย
ไม่หมูเด้งไปเลย
มาเล่นน้ำด้วยกัน
เอาไม่หมูเด้งลงไปคนเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยพาฉันขึ้นไปข้างบนดีๆเหอะไม่อยากยุ่งกับไอ้หมูบ้านี่แล้วทำไมมันจะไม่ไปไม่ไปอย่ามายุ่งกับฉันปิดประตู
ต้องไปนี่คืออันนี้
เอ้ย
นี่คือคำสั่งนี่คือคำสั่ง
ปิดไอ้หมูเด้ง อ่ะ มันจะพาตองไปโยนนะทุกคนเฮ้ยไม่เอาไม่ขึ้นไปทุกคนมันพาตองขึ้นมาอีกอะดูดูดู หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไป
<laughs>
อ๋อ สะกอตานตาย16 ครั้งหมูเด้ง เกลียดแกจัง
เพื่อหมู อ้าวเกลียดหมูเด้งเฉยแต่หมูเด้งจะปาระเบิดใส่
หมูเด้งร่างระเบิดร่างปีศาจหมูเด้งเป็นคนไม่ดีนะ
เฮ้ยเกิดใกล้ๆเลยว่ะ
ไม่เป็นสัตว์ที่ไม่ดีทุกคนไม่ใช่หมูเด้งนี้นะหมูเด้งตัวนู้นนะมันจะน่ารักแต่หมูเด้งอันนี้คือแบบมันคบไม่ได้เฮ้ยเอ้ยมันมาจากไหนอีกเนี่ยโอ้
มันดูปากหมูเด้งดีที่วนโอ้
ยเราอยู่ในน้ำนะเราอยู่ในน้ำเราจะไม่เป็นไรเราจะปลอดภัยถ้าเราอยู่ในน้ำเราจะปลอดภัยทุกคนเราไม่อยากไปอยู่กับมัน
เฮ้ย ตองสามารถแก้ทาง skill ของผมได้ว่ะผมต้องหา
หมูเด้ง
skill ใหม่ที่มันสามารถจัดการตองได้
มันหายไปแล้ว ร้ายมันทำร้ายฉันไม่ได้หรอก
ถ้างั้นผมจะใช้คาถานี่
เลือดอ๋อฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้เอ้ยฟ้าผ่าเราก็เท่านั้นแหละเราอยู่ในน้ำเราจะปลอดภัยทุกคนเราอยู่ในน้ำเราจะปลอดภัยเราจะปลอดภัยไม่เราจะปลอดภัยทุกคนอีกนิดเดียวเราก็ตายแล้ว
โอ้ยผมยิงไม่แม่นเลยผมยิงไม่แม่นเลย
เราต้องอ่ะเราจะตายแล้วทุกคนเราจะตายแล้ว
เดี๋ยว หมูเด้งจะขี่เรือมาแล้วกันทุกคนหมูเด้งจะขี่เรือมา
เลือด รีเร็วๆสิ
นี่หมูเด้งจะขี่เรือมา
ไปรอดแล้วรอดแล้วทุกคน
นี่หมูเด้งตัวนี้อะฉลาดฉันจะบอกให้
อย่านะไอ้หมูเด้งมันไปไหนแล้วมันหายไปแล้วทุกคนเราจะกลับไปที่ปราสาทนั้นอีกครั้งหนึ่ง
เอ้ยไอปลาลงมา
นั่นมันคือบ้านของหมูเด้งเหรอทุกคน
โอ้โหหมูเด้งคงไม่มีบ้านอยู่ละ
นี่มันปลาอะไรนี่มันปลาอะไรเนี่ยเอาตีก็ไม่ทันไปดีกว่าแล้วมันไม่ได้บ่อลาวานี่แล้วเราจะเอาขี้หมูเด้งทิ้งตรงนี้นะ
ปราสาท หลุดวิ่งไม่ถึง
เผื่อที่แบบเผาขี้มันแล้วมันก็จะเจ็บปวดไปด้วยนะทุกคนนี่เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว แกไม่เจ็บปวดแล้วเมื่อกี้ฉันเผาขี้แกทิ้งไปแล้วอะเราขึ้นมาอยู่บนบ้านกันเถอะนี่จุ๊บจุ๊บเป็นไงล่ะหาเราไม่เจอดิ
<laughs> จุ๊บ จุ๊บก็มาวะ
นี่ขึ้นไปข้างบนต่อนี่หมูเด้งหมูเด้งงงอะทุกคน
หมูเด้งงง
หมูเด้งมันงงอะ
งงเหย
เฮ้ยตกใจทุกคนไอ้ลุงมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยไปตกใจเลยหมูเด้งไป อ๋อมันยังไม่จับเราเราวิ่งหนีหมูเด้งกันเถอะ
<laughs>
นี่เราแอบตรงนี้มันไม่เห็นหรอกทุกคนเราแอบหมูเด้งนะ
พี่เจ้าผมไม่เห็นจริงๆเหรอเหมือนพี่เจ้าผมไม่เห็นจริงๆเหรอ
เหมือนมันจะเห็น เหมือนมันจะเห็นหรือว่ามันไม่เห็น
ทำไปไม่เห็นทุกคนเราต้องทำไปไม่เห็นนะครับ
เอามันไม่เห็นนะมันไปละทุกคนนี่อุดไว้เลยอย่ารู้นะว่าเราอยู่เนี่ยแล้วเราก็จะ
ทุกคนอยากให้มีไอเทมอะไรเพิ่มใน Minecraft ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนี่ทุกคนผมมี
ขุดลงไปต่อ มันไม่รู้นะว่าเรา
mod ของตัวเองอยู่นะเนี่ย
อยู่ที่นี่เราจะไป
เราสามารถเพิ่มของมาอยู่ใน mod นี้ได้นะครับ
สร้างบ้านใต้ถ้ำเลย มันไม่รู้เราหรอกว่าเราอยู่ตรงไหน ไปแล้วหมูเด้งหมูเด้งไม่ใช่หมูเด้งนะทุกคนมันคือหมูเด้งเมื่อกี้เราพูดผิดไปหน่อยเฮ้ยมันมาอีกแล้วทุกคนมันรู้ได้ยังไงอะมันขี้ใส่นี้อีกแล้วอะ เฮ้ยหมูเด้งออกไป ไปไม่เอาลงบ่อแล้วอะไรแล้วฉันจะตีแกนี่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 อีเจ้าหมูทำไมฉันทำร้ายแกไม่ได้เนี่ย
ฉันไม่พาเธอลงบ่อลาวาแล้วแหละ
ไป
ไม่ปล่อย
ไป ฉันจะทำลายทุกสิ่งฉันจะทำลาย
เรา จะแกล้ง ครั้งสุดท้ายนะครับนี่เราต้องหาวิธีแกล้งก่อนนะครับเราต้องหาวิธีแกล้งก่อน
หมูเด้งปล่อยหมูเด้งอ้วน อีหมูอ้วนอีหมูตัวสีแดงแกปล่อยฉันอยู่นี่เลยนะ
โอ้ ทำไมต้องมาด่าหมูเด้งด้วย
หมู อีหมูปีศาจ
หมูเด้งทำอะไรผิดอ่ะ
นี่ อย่ามาจุ้ง
เอาเป็นว่าผม
เราจะไม่คุยกับมันนะ
ปล่อยตองไว้ดีกว่าแล้วทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็จบไปในเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้ผมช่วยหรือว่าแกล้งตองเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ
ไม่ว่ามันจะใจดีกับเราเท่าไหร่ เรา เอานี้ไปนี่เรามีท็อต เรามีช็อต นี่ไป
อยากให้ไม่ข้ามผมมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ปัก โอ้มีถ้ำพอดีเลยทุกคน
see you again ครับผมบ๊ายบายพาวแวว
ลงไปในถ้ำนะ